ยกขึ้นมาลูกนี้ตีติดรับสองครับน้องตาครับ ใครจะเชื่อฮะว่าจะตีเป้าครับผมนึกว่าตีเปิดหน้าครับตีเป้าบินออกนอกสนามเก็บสี่แต้มไม่ได้ครับ โอ้น้องชีตนี่ก็กับน้องเฟิร์นนี่ก็วางคุมโซนไว้ดีครับสี่ใบห้าใบครับคุมโซนไว้หมดเลยครับ แต่ช่างนิรันดร์ครับเด็ดเป้าเลยฮะเก็บแต้มสี่แต้มไปได้ครับทุกคน เอาครับเป็นกำลังใจต่อไปครับ น้องเฟิร์นครับแก่นทองครับ เดี๋ยวต้องรอรุ้นอีกทีมหนึ่งครับถ้าน้องจอนชนะนี่จะไม่มีคู่ชิงนะครับ ช่างนิรันดร์จะชิงกันเองนะครับแต่ถ้า คณะ ขับเพื่อนของโค้ชแสงนะครับบวรมงคลนะฮะ ชนะน้องจอนนะครับน้องหงชนะน้องจอนได้ก็จะมีคู่ชิงนะครับแต่เราไม่จบแค่นี้นะครับเรายังมีเหลือประเภทสิบยุวชนสิบห้าปีนะครับไม่เกินสิบห้าปี นะครับรอบรองรอบชิงนะครับ ตอนนี้น่าจะเข้ารอบแปดทีมอยู่นะฮะ ครับวันนี้ก็จะชมกันไปยาวๆครับนะครับ จัดการแข่งขันพิการก็จะไม่ให้มันดึกมากนะครับนะครับบอกไว้ก่อนเลยว่า น้องๆเยาวชนนี่ครับ เที่ยงคืนตีหนึ่งฮะสงสารน้องๆครับนะครับ เอาให้จบภายในสักสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ยฮะกำลังดีครับไหนจะต้องเดินทางกลับบ้านอีกครับมาชมกันต่อครับแก่นทองครับ ยังไม่เปลี่ยนครับ โค้ชอุ้มโสทนโสพลทองมีมีชำเลืองครับนี่ตีติดโชว์ไปหนึ่งทีครับน้องชีตครับ เนี่ยโค้ชอุ้มชำเลืองมองครับปังฮะเต็มเหล็กเลยฮะ <laughs> เอาครับมาชมกันต่อครับ น้องทิวครับอยุธยาครับ ขึ้นมาเปลี่ยนครับ ครับช่างนิรันดร์แน่นเหลือเกินครับสองคนนี้ครับ ไม่มีหลุดเลยฮะ ชิงกันเลยครับคุณฟีฟ่าครับ นะครับจบคู่นี้ถ้าช่างนิรันดร์นะฮะ ยังบอกไม่ได้ครับเกมยังไม่จบนะฮะเดี๋ยวรอ รอจบก่อนครับว่าจะมีคู่ชิงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมขอ นี่ครับไม่ยอมไม่ง่ายครับน้องชีตตีโดนครับ แก่นทองนี่ก็เล่นดีนะครับทุกคน เล่นดีครับ ผิดพลาดน้อยครับ ครับช่างนิรันดร์ครับส่งน้องทิวมาครับ ยกขึ้นมาลูกนี้เปลี่ยนอีกแล้วครับนี่ครับเปลี่ยนหรือเปล่าฮะ เหมือนจะไม่เปลี่ยนครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ตีติดรับสองครับน้องตาครับ หนักหน่วงเหลือเกินครับ มาชมกันต่อครับน้องเฟิร์นครับยกขึ้นมาลูกนี้เปลี่ยนครับ ตายกขึ้นมาลูกนี้ตีโดนครับรับสองครับ เอาครับมาชมกันต่อครับทุกคน น้องชีสน่าจะเหลือใบสุดท้ายครับ สิบเอ็ดครับสิบเอ็ดคะแนนครับ ชีสครับขึ้นมาคุมโซนครับโอ้โหเสียสองครับโอ้โห ขึ้นเกมครับ เอาครับช่างนิรันดร์มีมีโอกาสปิดเกมครับใบนี้ครับ ครับถ้าขึ้นได้ลูกนี้ครับเกมทันทีครับช่างนิรันดร์จะเข้าไปชิงครับรอชิงชนะเลิศครับรุ่นอายุสิบแปดปีครับ มาดูครับใบสุดท้ายของช่างนิรันดร์ครับโค้ชอุ้มก็มายืนดูว่า ตีติดเกมไปเลยต้าขึ้นแหม นะฮะ น้องจอนกำลังตัดอยู่ครับน้องจอนยังตัดอยู่ครับกับน้องหงนะฮะ นะครับถ้าน้อง คู่นี้ช่างนิรันดร์ชนะนะครับ และน้องจอนชนะครับ เอายังไงครับถึงหรือเปล่าครับ เกมเลยครับ สรุปนะครับ ช่างนิรันดร์เป็นฝ่ายชนะนะครับ แก่นทองนะครับ